Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we
อู๋บูม-มาร์ค-ปูน สี่นักแสดงชวนร่วมงาน มหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ ยี่สิบเก้า ธีม อ่านกันยันโลกหน้า พบกับหนังสือผีในตำนานสำหรับงาน มหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ ยี่สิบเก้า จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบถึงยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น. ณ ฮอลล์ ห้าถึงเจ็ด ชั้น แอล จี ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจไทยบุ๊กแฟร์
ช่วยเล่าถึงธีมงานที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นิดนึงค่ะ
เอาเอาเริ่มแล้วเอา
อันนี้เริ่มเลยครับผม
ครับมหกรรมหนังสือระดับชาตินะครับ ครั้งที่ ยี่สิบเก้า Book Expo สองพันยี่สิบสี่ นะครับ จะจัดวันแรกวันที่ สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบ นะครับ ตุลาคมนะฮะเอ่อจะจัดที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แห่งนี้แหละครับเอ่อจัดขึ้นณฮเจ็ดนะฮะฮห้าถึงฮเจ็ดนะฮะชั้น แอล จี นะครับ ในงานเนี่ยในในครั้งนี้เนี่ยเรามาในธีมผีนะฮะผีไทยนะครับคอนเซปต์ก็คืออ่านกันยันโลกหน้านะครับอ่าครับอ่านกันยันโลกหน้าคือ ภพภูมิไหนก็อ่านได้กันนะครับครับผมความรู้ไม่มีสิ้นสุดนะครับครับ ในงานเนี่ยนอกจากหนังสือมากมามามาหือมามากมายแล้วเนี่ยครับสองล้านเล่มเนี่ยในงานเนี่ยในครั้งนี้นะครับเรา เอ่อเน้นกิจกรรมนะครับเยอะเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าเราอยากให้นักอ่านหรือผู้เข้าชมงานเองเนี่ยได้มีกิจกรรมสนุกสนุกนะครับเล่นกันอย่างเช่นไฮไลท์นะครับก็จะมีเราจำลองนะครับบ้านผีสิงนะครับในชื่อว่าห้องสมุดสุดหลอนนะครับ ในนั้นเนี่ยก็จะมีนิทรรศการนะครับหนึ่งร้อย เค วี ที่ได้รับคัดเลือกเนี่ยมาโชว์อยู่ในงานนะฮะแล้วก็มีกิจกรรม กิจกรรมในบ้านผีสิงนี้ให้เล่นนะครับ ครับแล้วก็ในครั้งนี้เนี่ยเป็นเป็นครั้งที่ นักเขียนชาวต่างชาตินะครับ ก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ อย่างเช่นชาวญี่ปุ่นนะครับชิเนนมิกิโกะนะครับ ที่เขียนเรื่องคดีฆาตกรรมคดี คดีฆาตกรรมในหอคอยกระจกนะครับ ที่โด่งดังนะครับที่ขายยอดขายเป็นล้านล้านเล่มนะครับ และคิมโฮยอนนะครับ ร้านไม่สะดวกซื้อของโซโกนะครับ ก็จะมาในงานนี้ครับ ครับ
นักเขียนคนไทย
ครับนักเขียนคนไทย นักเขียนคนไทยเนี่ยมันจะมีอีกนิทรรศการหนึ่งนะครับ ที่เกี่ยวกับ โชว์ผลงานของนักนักสามสิบนักเขียนไทยนะครับที่ที่ไปขายลิขสิทธิ์ในต่างประเทศนะครับ แล้วก็จะมา เป็นนิทรรศการแนะนำหนังสือในในในนิทรรศการชื่อเพนผีบอกครับ ครับ
โลกดิจิตอลนี่มีผลกระทบต่อพฤติกรรมการอ่านหนังสืออีพิมพ์ไหมครับ
โลกดิจิตอลมีครับผลกระทบก็เยอะเลยครับ เพราะว่าเราก็ทราบทราบดีกันอยู่นะครับ เพราะว่าทุกคนนี่เดี๋ยวนี้ก็หันไปอ่านแพลตฟอร์มอย่างอื่นกันเยอะนะครับ แต่ว่าในโลกในโลกของสิ่งพิมพ์เนี่ยก็ จากผมที่ผมสำรวจจากครั้งนี้นะฮะจากโรงพิมพ์เองนะฮะ ผลสำรวจว่าการพิมพ์ยอดหนังสือนี่ก็ไม่ได้ตกลงนะครับ แถมยังเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับ ครับผม
ในช่วงเดือนตุลาเม็ดเงิน เม็ดเงินของรัฐบาลจะมาให้กับการ จับจ่ายใช้สอยเป็นการกระตุ้นในธุรกิจหนังสือดีขึ้นไหมครับ
เออ เราก็ยังไม่ทราบแน่นะว่าจะได้หรือไม่ได้จริงจังนะฮะแต่ว่า เอ่อดูจากดูจากผลประกอบการของของ สำนักพิมพ์เองนะครับที่เข้ามาจองบูธในครั้งนี้เนี่ยถล่มทลายนะครับโดยโดยมาร่วมกันทั้งหมดเนี่ยก็ แปดร้อยแปดสิบห้าบูธสองร้อยแปดสิบหกสำนักพิมพ์นะครับที่เข้ามาแต่ว่าเขาทางสำนักพิมพ์เองนี่ก็มีความเชื่อมั่นที่จะ ที่จะที่จะขายของเขาได้นะครับ
คาดการณ์ว่าเงินจะสะพัดเท่าไหร่ครับ
คาดการณ์ในในในปีที่แล้วเนี่ยเราเราตั้งเป้าไว้สี่ร้อยล้านนะครับแล้วก็ไปแตะสี่ร้อยล้าน ตามที่ตามตามที่คาดการณ์ปีนี้เนี่ยผมคาดการณ์ว่าน่าจะ บวกถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับด้วยธีมงานของเราแล้วก็ ด้วยกิจกรรมของเรานะครับปีนี้เนี่ยน่าจะแตะถึง สี่ร้อยแปดสิบ ล้านถึง ห้าร้อย ล้านครับเฉพาะในงานนะครับ ในครั้งที่แล้วเนี่ยยอดคนเข้างานเนี่ยหนึ่งล้านสามแสนคนนะครับปีนี้เราก็คาดหวังเนี่ยโตขึ้น สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับน่าจะมาถึงเนี่ยมาคนมางานเนี่ยน่าจะถึงหนึ่งล้านหกแสนคนถึงหนึ่งล้านเจ็ดแสนคนครับต่อตลอด สิบสอง วันนะครับ
พูดถึงทีมงานนะฮะที่เราเน้นเรื่องเกี่ยวกับ ผีเนี่ยคิดว่าตรงนี้มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในการผลักดันให้มีคนเข้ามาอ่าน
ใช่ครับคือคือในในในคณะกรรมการเราเองนะก็คิดกันเยอะนะครับทำไมถึงเป็นธีมเราใช้ว่าธีมผีไทยด้วยนะครับเพราะว่าคือเราก็อยากผลักดันนะฮะคือทุกท่านทราบดีอยู่ครับเพราะว่าเอ่อทั้งหนังไทยเองหรือว่าอุตสาหกรรมของเรื่องผีเนี่ยก็โด่งดังไปถึงต่างประเทศนะครับเช่นเดียวกันงานหนังสือผีหรือว่าในแนวผีเนี่ยปีนี้เนี่ยธีมเราจะเห็นว่ามันสุดโต่งกว่าที่ผ่านๆมานะครับเป็นแนวผีก็ก็อยากจะผลักดันให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยนะครับ
ตัวแทนศิลปินครับอยากพูดอะไรเกี่ยวกับครับธีมความคิดที่เราคิดว่า
เอาจริงๆผมว่าธีมธีมธีมผีรอบนี้ผมว่ามันมันดีมากนะครับเพราะว่าอ่าในในปัจจุบันเนี้ยก็หลายๆคนก็น่าจะเห็นนะว่าคนเขาฟังเรื่องผีกันเยอะมากแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็หนังผีไทยอ่ะคือดังมากนะครับช่วงนี้ก็คือธี่หยดที่มีเพิ่งมีภาคแรกจบไปเมื่อปีที่แล้วนะครับก็เดี๋ยวปีนี้ก็จะมีภาคที่สองต่อมามันทำให้เห็นว่าคนไทยเขาชอบเรื่องผีกันเยอะมากแล้วพอ อ่าผีที่มันมาอยู่คู่กับหนังสือเนี่ยมันน่าอ่านมากกว่าเดิมครับเพราะว่าการอ่านหนังสือมันเหมือนทำให้คนเรา
จินตนาการ
จินตนาการเพิ่มเข้าไปอีกอย่างเงี้ยครับแล้วพอมันเป็นเรื่องผี จากการจากอันนี้แบบยกเป็นจากตัวเองนะครับก็คือฟังเฉยๆอ่ะมันก็ได้จินตนาการแต่ว่าพอเราอ่านไปด้วยอ่ะเราจะได้เห็นแบบทุกรายละเอียดทุกตัวหนังสือที่แบบผีโผล่มาว่าตัวหนังสือนี้มันมีมีความรู้สึกอะไรที่มันอยู่ข้างในบ้างอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าโอเคถ้ามันถ้าธีมผีพอมาอยู่คู่กับหนังสือมันก็เป็นธีมที่น่าสนใจมากๆแล้วก็น่า คนก็น่าจะมากันเยอะมากเลยครับเพราะปีนี้ใช่
ปูนแล้วครับปูน
ครับปูนก็รู้สึกว่ามันมันเป็นธีมที่ทำให้คนเข้าถึงง่ายครับแล้วก็อย่างส่วนตัวปูนเองยังชอบเลยขนาดเป็นคนที่กลัวผีนะปกติแต่ว่าพอแบบว่ามีเรื่องลี้ลับที่น่าสนใจยิ่งเป็นอย่างที่อูบอกครับพอเป็นตัวหนังสืออย่างเงี้ยมันเราได้อีกอารมณ์นึงจากการฟังรู้สึกว่าเป็นธีมที่ดีแล้วก็เข้าถึงง่ายมากๆครับ
เอ๊ะจริงครับต้องชวนคนให้มาดูหนังสือเลยครับงานนี้ครับ
ก็อยากเชิญทุกๆคนมาในงานนี้ให้เยอะๆนะคะ ดูก็เขิน
อีกนิด
อีกนิดนึง อีกนิดนึง
ชอบหนังสือแนวไหนอ่ะหนังสือแนวไหน
อุ้ยตอนตอนนี้เนี่ยหนังสือที่หนูอ่านจะเป็นทางอาชื่ออะไรนะ
จิตวิทยาใช่ไหม
จิตวิทยากับ ชื่อเรื่องอะไรนะหนู หนูอ่านถึงเล่มสองแล้ว เรื่อง ภาวะปริศนาการตามหาฆาตกร
อ๋อ มันเรื่องเกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับเป็นห้ารูปภาพค่ะให้เราต้องแก้ไขปริศนารูปนั้นให้ได้ค่ะ
อ๋อเหรอเออเออ แล้วมันก็มีกี่เล่มจบกี่เล่มจบ
อันนี้คือเล่มเดียว
อ๋อเล่มเดียวจบโอเค
เรียบร้อยครับ
ครับ คนท่านอื่น
คือคือภายในงานมันจะมีสามโซนนะครับจะมีโซนหนังสือโซนนิทรรศการและโซนกิจกรรมนะครับอยากให้พี่ๆศิลปินแบบว่าถ้ามาในงานเนี่ยอยากอยากมาเล่นโซนไหนที่สุดหรืออยากไปที่โซนไหนที่สุด
อยากไป อ่า บ้านบ้านผีสิง
บ้านผีสิง
ใช่บ้านผีสิงมีหนังสือ อยากอยากอยากลองเข้าไปดูว่ามันเป็นยังไงบ้างครับเพราะว่าเป็นคนตั้งแต่เด็กแล้วชอบเที่ยวว่าชอบไปเล่นบ้านผีสิงครับ
spoil นิดนึงมันจะเป็นด่านๆนะ
อ่าเป็นด่านๆด้วย แล้วจะมีแบบอะไรที่มันแบบจ้าเอ๋เราบ้างมีไหมฮะ
ไม่บอก
เอ้ย ไม่บอกแสดงว่า
ต้องมี
ถ้าอยากรู้นี่คือต้องทำยังไง
อยากรู้ก็ต้องมา
ได้สิครับ
งานนี้
อยากรู้ก็ต้องมาเนาะ
ใช่
spoil เยอะแล้วไม่ไม่สนุก spoil เยอะแล้วไม่สนุก
ใช่ครับผม
แล้วน้องฝั่งนี้มีโซนไหนนะ
ถ้าถ้าถามผมผมก็อยากไปเล่นบ้านผีสิงเหมือนกันเพราะว่าเป็นคนชอบอะไรตื่นเต้นครับอยากรู้ว่าถ้ามีอะไรโผล่มาเราจะรู้สึกยังไง
อยากไปเขียนในนี่ไหมผมเรื่องสยองสองบรรทัด
อันนี้ก็น่าสนใจ
เอาจริงๆน้องผมนี่เขาเก่งมากเรื่องการ
จริงมาก
รู้จักให้เขาแต่งได้
รู้จักผีข้าวมันไก่ไหมฮะ อันนี้มันจะเลื่อนไปไกลแล้วนะ
ไม่เป็นไรมันอยู่ในธีมอยู่
ครับวันนั้นไปซื้อข้าวมันไก่มาครับไปซื้อข้าวมันไก่ร้านหนึ่งมาครับผมประตูน้ำใช่แล้วพอ
ตลกนี่ว่ะ เอาต่อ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 
ไป ไปโอ้โหไปรู้เยอะนะ
พี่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 ใจเย็นค่ะเรื่องเรื่องแบบนี้มันเริ่มออกออกทะเลแล้วค่ะ
เออ เออเอาต่อเลย
เอาต่อเลยเหรอไม่ไปเรื่องอื่นดีกว่าครับผม
เอาเอาจริงบูธ บูธที่อยากไปโอเคครับ
ครับ
แต่ว่าน่าสนใจนะครับเรื่องสยองสองบรรทัดมันจะทำให้เห็นว่าแค่หนังสือแค่สองบรรทัดมันก็อาจจะมีความน่ากลัวเข้ามาได้นะครับหรือว่าแบบ
ครับ
คนบางคนบางบางท่านก็อาจจะเขียนแบบเป็นมุกตลกบางท่านก็เขียนที่มันเป็นน่ากลัวจริงๆก็มีนะครับผมว่า
อืมครับ
มันก็เป็นการสร้างสรรค์ของแต่ละคนไป
หรือเรามีการประกวดนั้นวันนี้
เป็นมี
ประกวดเอ่อก็คือประกวดนักขาย
อ่
เอาหนังสือมาหนึ่งเล่ม
อ๋อ
า
แล้วมาลองขายดู
โอ้ยถนัดเลยอะไร
อ๋อมีมี
เออ
อย่างเงี้ย
ก็คือในงานครั้งนี้นี่คือกิจกรรมเยอะมากไม่ใช่มีแค่หนังสืออย่างเดียวนะครับผม
หนังสือ เยอะมากเยอะมาก ใช่ใช่ครับ
เห็นบอกว่ามีซุ้มเกมจับความผิดด้วยใช่ไหมครับอันนี้น่าสนใจมากๆครับผม
อ่าใช่ใช่เออใช่ใช่ตรวจปุ๊บอ่ะนะตรวจปุ๊บตรวจปุ๊บตรวจปุ๊บ
ใช่ครับผม อยากลองไปซุ้มนั้นเหมือนกันครับผมแบบว่าจะได้ทดสอบ
ได้ครับ
skill ภาษาไทยของเรา
ถึงบอกไงปีนี้เนี่ยกิจกรรมเราเน้นกิจกรรมนะอยากให้ทุกคนไม่ใช่มาช็อปหนังสือมาช็อปหนังสืออย่างเดียวอยากจะมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ
ครับ ครับผม
ครับ
ในฐานะที่พี่ๆศิลปินนะครับเป็นเป็นเหมือนไอดอลเป็นแรงบันดาลใจของเด็กรุ่นใหม่เพราะเด็กสมัยเนี้ยไม่ค่อยอ่านหนังสือกันละอยากให้เชิญชวนนะครับมาอ่านหนังสือแล้วก็มางานในครั้งนี้ครับ
อืม
เอาอืม
อ๋อครับผมก็จริงๆเราก็ยังเป็นเด็กยุคนี้อยู่ครับถึงว่าเราจะดูโตแล้วก็ตาม
ใช่ ใช่
แต่ผมว่าเอาจริงการอ่านหนังสือมันเป็นเรื่องของเฉพาะตัวมากกว่าเราต้องเจอสิ่งที่เราสนใจการที่เราจะเจอสิ่งที่เราสนใจได้คือเราต้องออกตามหาก่อนแล้วเราจะตามหาได้ที่ไหนครับนี่ฮะงานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่
ใช
ยี่สิบเก้านะครับเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีกับการที่จะหาหนังสือสักหนึ่งเล่มที่เหมาะกับตัวคุณเอง
่ ใช่ เพราะว่ามีหนังสือมากมายให้เลือกมาก
ใช่แล้ว ซึ่งแล้วไม่ได้มีแค่หนังสือด้วยมีกิจกรรมมากมายเลย คืออยากแนะนำให้ทุกคนลองมาก่อน เปิดใจที่จะมาสำหรับคนที่
เผื่อได้ทำกิจกรรมแล้วมันจะรู้สึกว่าเอ้ยสนุกจังเลยกับการมางานห่นังสืออย่างเงี้ย
ใช อาจจะมีบางอย่างที่ relate กับเรา แล้วเราอาจจะหลงรักในการอ่านมากขึ้น ก็อยากเชิญชวนทุกคนมาร่วมงานครั้งนี้นะครับผม
ใช่ครับผมแล้วก็ผมว่าสำหรับเด็กๆที่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยชอบอ่านหนังสืออ่ะ
อืม
ผมก็เห็นหลายคนนะว่าเขาก็ถ่ายโทรศัพท์
อืม
แต่ว่าอย่าลืมนะว่าในโทรศัพท์ก็มีตัวหนังสือเหมือนกัน
อืม
ใช่เราแค่เปลี่ยนจากถ่ายโทรศัพท์แค่มาเปิดหนังสือแค่หน้าสองหน้าวันละหน้าสองหน้าก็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 อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
อืม
ครับผม
อ่ะถ้าอย่างอย่างผมนี่ถ้าในนักแสดงนี่ผมเด็กสุด ผมคิดว่าถ้าเราลองมาอ่านหนังสือเนี่ยเพื่อ บางทีเราอ่านไปอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้จริงจังมากแต่เราอาจจะได้เปลี่ยนความคิดในบางอย่างครับผมทำให้เราได้มีความคิดมากขึ้นครับผม
ครับผม สำหรับผมเชื่อว่าการอ่านยังไม่ตายนะครับทุกคนก็มาอยากให้มาสนับสนุนการอ่านกันเยอะๆนะครับลองเปิดใจดูครับ
ครับครับครับ ครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ